ก็ได้นะ โอ้ย โอ้โห สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้า เดี๋ยวมา เก็บผักกัน เก็บผักไปอ้อมกัน เดี๋ยวเราเก็บแล้วก็ไปไปอ้อมไก่ไปอ้อมไก่ ไป ไปมาขุดแล้วนี่เป็นฟันสิงโตมาค่ะ จะสวยๆประมาณนี้ บ่ กอนี่ยังกอใหญ่ค่ะเนี่ย กอนี่ยังกอใหญ่งามๆ อ่อนๆ อ่อนๆนี่บ่ขมแห้งเลยค่ะ กลิ่นก็จะไม่แรงด้วย ขุดขุดขุด ที่ขุดเรา ก็จะประมาณนี้
เลิศ เราhåller på. Låt dörren vara så härนะ så att Messi inte kommer ut. Det blir มันโลกกันนะ
พี่กอนึงสวยมาก ใหญ่มาก ไม่ไม่ใช่เหรอ
เออตอนนี้เราปล่อยเมสซี่ออกจากห้องแล้ว แต่ว่าประตูเนี่ยเรา
อืม
เออเปิดได้นิดเดียวก็คือเมสซี่ออกมาไม่ได้ลีโอเข้าไปไม่ได้
อืม นี่
ถามจัดการทั้งหมดเลยนะ
เออก็อยากก็อยากช่วยกำจัดวัชพืชอยู่นะหมวงนะ
เพราะถือว่ารอให้มันโตเยอะๆกว่านี้ก่อนแล้วค่อยเรียกก่อน
<laughs> ก็ได้นะ โอ้ย โอ้โห ดูราก เดี๋ยวรากไปทำชาสมุนไพรเบ้ยเบิ่ง แบบงามบะล่ำบะเหลือเบิ่งดู เบิ่งดูหากไหม สวยมากอะ ฟันสิงโตค่ะ มันแบบเห็นปะในแบบใบสวยๆ อันนี้แบบสีใบสีมนมน ได้หมดค่ะ ได้หมดถ้าสดชื่นใจมันหมด เออ บ้านหมวงนี่ อันนึกว่าไม่มีขนมีมีมี เสียด กอดเดียวเต็มตะกร้า โอเวอร์อีกละ ไปค่ะ ต้นใหญ่ใหญ่บ้านหมวงนี่ บ้านมะขวัญขึ้นมาเยาะเดียวเห็นปะ อันนี้เป็นหอมป่า หอมทะเล แถวทะเลหอมป่า เดี๋ยวขุดไปด้วย ขุดไปปลูกหลังบ้านด้วย คู่ๆกับกระเทียมปลาเฮา
เดี๋ยวไปเอาไอ้ที่ขุดมาให้
อุ้ย ครับ ครับ หืม โอ้ยขุดช่วยเหรอ โอ้ ครับต้น ยังไงเพี่ย เห็นไหม ใบตั้งกันอยู่ด้วยค่ะเนี่ยเห็นไหม อยู่เนี่ยฟันสิงโต แฉกๆเห็นไหม บางเทื่อก็ขึ้นมาแบบใบม่นๆค่ะบางเทื่อก็ขึ้นมาแบบใบม่นๆ แฉกๆอันนี้ก็ไม่แฉกมาก อู้ หัก โอ้ยมันเลย ขึ้นเป็นจุ่มเลยหมวง
เอาไปให้หมดเลยขวัญ
กำจัดวัชพืช
นี่เราขุดทุกปีขวัญมันก็ขึ้นมาอีก
พี่ต้นหนึ่งด้ามหักค่ะขอรัวเลย
เจอแล้วที่ขุดเรา
เดี๋ยวไหน
ยังไง อ่ะเอาเอานี่ไปเอานี่ไป
พอกันไหมเนี่ยหมวง
ของเราไม่หักแต่มันหลุด
อันนี้ด้ามไม่หักแต่อันนี้สั้นอันนี้อันนี้ด้ามหักแต่อันนี้ยาว
เออ แต่มันอาจจะหลุดได้นะมันเคยหลุด
อ๋ออันนี้ของหมวงนี่มันยัดเข้าไปข้างในโน่นหมวง
เออเพราะมันเคยหลุดไง
เออมันต้องดึงออกมาข้างนอกเงี้ยเออ
เออ
โอ้ยผสมประกอบ โอ้ นี่ทากน้อยมาแล้วหมวง
เออว่ามันมาจากไหน
แต่ว่ามันเพาะไข่มันออกมา
อ๋อ
สวยๆ พอแดดหุบดอก ดอกนี่ก็หุบตามจ้ะ พอแดด แดดบดมันก็หุบลงค่ะ ดอกเอ่อดาวสีน้ำเงินเนี่ย พอแดดเบิดก็หุบหุบลงน้ำ นี่ค่ะ อย่างเงี้ย เพราะยังไงต้องกำจัดออกอยู่แล้วเฮากับกำจัดไปกินซะจ้ะ
ท้องเลย
กำจัดเข้าท้องเลยถูก แต่ว่ามัน มันต้องประมาณนี้ค่ะ มันก็จะมันแซ่บบ่เขา มีซอกหลืบอันน้อยๆ ซอกหลืบน้อยๆนี่
ช่วยแซะไหมหรือจะแซะเอง
<laughs> บางบางอันก็แซะยากนะหมอนะ
เออไอตรง เอหินน่ะ
บางอันก็เริ่มมีดอกมาแล้ว ดอกมาแล้วเห็นไหม ใบก็จะสีต่างกันน้อยนึงบางบางอันก็ออกแดงๆบางอันก็ขาวๆ แซ่อยู่แปลงดอกไม้แซ่ง่ายกว่าน้ำหมอ <laughs> แซ่อยู่หินนี่ไม่ไหว
เราแซะไปแล้วรอบนึงแล้วมันขึ้น
เออใช่ไหมหมอแซ่ไปแล้วใช่ไหม
เออ
เดี๋ยว
ไปเร็วๆพี่จะเดือ
ไม่เคย ไม่เคยหนาวเลยพี่หมวง
เฮ้
ห้าวตลอดห้าวตลอด โอ้ยลีโอ
Får jag en kaffe? Sitt. Sitt.
อืม
Sitt först.
โอ้ยมันแงะไม่ได้หมอตรงนี้
หรือ แห้งใช่ไหมเร็วถึงชอบ
ใช่ใช่ ของเขาต้องแบบพิเศษ ลักชัวรี่
ดูดู ดูสายตา สายตานาง ลูกเนี้ย
หัวก็ต้นน้อยๆดอกมาแล้วเห็นไหม
เออยิ่งใกล้เข้ามาทุกทีนะเลียว
ใช้ขนมล่อ เนี่ย เป็นวัชพืชแต่มันต้องกำจัดไปกิน กำจัดไปกินกำจัดไปกินเห็นไหม หน้าตาเหมือนแสนรู้ชี <laughs> อ๋อ เต้นได้ ขอให้มีขนมเต้นได้
ทำได้ทุกอย่าง
ทำได้ทุกอย่าง
หวานเอาสตรอเบอรี่ไหมนะเอาไปปลูก น้ำขี้
ทำไมไม่อยากมาอยู่ตรงนี้
มันอยู่ผิดที่มันไม่ใช่เป็นดินสตรอเบอรี่นะ
อ๋อ อ๋อ
เออคือแล้วก็อยู่อยู่จุดนี้เนี่ยนะแดดมันเผาไม่เคยได้กินหรอก
อ๋อ แดดเยอะเกินนะ
อืม
ครับ เดี๋ยวมาเก็บเนี่ยค่ะผักชีรอมแล้วไปใส่กันกับออมเฮา พอแล้วลีโอ เห็นไหม หัวมันประมาณนี้ บ่ หัวมันจุกๆกลมๆเนี่ย เก็บขึ้นมาบางเทื่อมันไปจับกาบขึ้นมาน้ำ เนี่ยหัวมันจะกลมๆเลยเนี่ย มีขาวมีแดงค่ะ ใบใหญ่กว่าแถวบ้านเรา เบิ่งนี่ค่ะหัวมัน หัวข้อหม้อเลย ใบขึ้นมากระหงิกกระงอใช่ไหม หอมค่ะ หอมหอม กลิ่นช่วยจะคล้ายๆผักชีล้อมอะค่ะ ใส่ออมรวมๆกันค่ะ หัวก็ขึ้นนะยังหอมๆยังไม่ฉุน ยังหอมๆอยู่ อย่างเยอะเลย ฝนหัวก็หัว ฝนหัวก็เศร้าค่ะ เดี๋ยวมันสิห้ำหัวลงมาอีกค่ะฝน ว่าแล้วมันก็ลงมาเลยค่ะ ฝนว่าแล้วก็ลงมาเลยห้ำหัวเลยทันทีทันใด โขบโขบโขบลงมาเลยฝน